ครับสุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนโซ่ของแท้นะครับของโตโยต้า วันนี้ก็ใส่โซ่แท้ไป นะครับนี่กลับมาดู EP ที่ 4 นะครับโซ่แท้โดยอาจารย์โบ้หรือช่างใหญ่ของเรา อันนี้ก็ลูกศิษย์นะครับ ในลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง นี่อาจารย์ใหญ่เนี่ยอาจารย์ใหญ่ยืนฟัง ใครมาที่นี่นะครับมาอยู่ช่างที่นี่นะผมบอกได้เลยว่า เก่งทุกคน ผ่านระบบช่างเกียร์ได้นี่ถือว่าเก่งแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบว่ามีอะไรรั่วไหมมีอะไรแตกไหม นะครับทดสอบ ตัวนี้ได้ผลไหมอะไรไหมเช็คนะครับต้องแบบชัวร์นะชัวร์แล้วค่อยจ่าย ชัวร์แล้วค่อยออกไปใช่ไหมที่นี่นะ ถ้าชัวร์ห้ามออกไปจากนี่เด็ดขาด ถ้าไม่ชัวร์ห้ามออกจากนี่เด็ดขาดที่นี่ต้องชัวร์แล้วออกไปให้ ถึงจะปล่อยรถไปนะครับไม่ชัวร์ไม่ปล่อยรถออก นะครับ ใครมาที่นี่ไม่ผิดหวัง อูนี่ก็ถือว่าทำเกียร์ให้รถแท็กซี่หลายหลายคัน วันนี้เฉพาะวันนี้นะครับ8 คันไปแล้วเนี่ยไม่ได้โม้นะครับ8 คันไปแล้ว นะกี่คันแล้วเนี่ยวันนี้ถึง10 คันยัง ใช่ไหมประมาณ8นะ ประมาณ8 คัน8 คันต่อวันในการผ่าเกียร์เนี่ยไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมน่ะวางอยู่หนุนพอจะ ออกจากรถลงมา แล้วก็เอามาถอดดูอะไรเป็นยังไง นะครับไม่ง่ายนะ นี่น้องช่างก็กำลังทดสอบระบบ นะครับว่า มีรอยรั่วรอยแตกอะไรไหม นี่ผ่าออกมานี่มันแตกออกมาเลยนะโซ่ นะนี่ดูนะครับก็ทดสอบ ขับรถก็ระวังด้วยนะครับพี่น้องแท็กซี่ทั้งหลายโซ่มันก็แค่นี้นะครับโซ่แค่นี้ ท่านขับขี่กันก็ดูหน่อยแล้วกันระวังหน่อยแล้วกันเพราะรถมันไม่สามารถที่จะไปให้ท่านดั่งใจได้หรอกทุกอย่างทุกเป้าหมายขึ้นเขาลงห้วยมันไปได้หมดแหละแต่ดูหน่อยนึงแล้วกัน นะครับ อย่างน้อยเนี่ย เราซอฟ เรา ดูแลเขาเรา เรียกว่าเป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงเรา นะแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้ว ตอนนี้เอาโซ่ใส่แล้วเดี๋ยวเหลือเข้าประกอบ เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตก่อนนะครับ